รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ UpdateThailand ครับ UpdateThailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่เมืองสามอ่าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ สำหรับการเดินทางของบินในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย ความสุขทันใจเที่ยวไทยไม่ต้องรอนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หลายต่อหลายคนอาจจะรู้จักเมืองตากอากาศที่มีชื่อเสียง อย่างเช่นหัวหินนะครับหรือว่าอย่างเช่นปราณบุรีนั่นเองนะครับ แต่ประจวบไม่ได้มีดีแค่เมืองตากอากาศเท่านั้นนะครับ ยังมีที่ท่องเที่ยวที่ unseen มากมายเลยนะครับ อย่างเช่นจุด unseen ที่นี่นะครับ ที่นี่คือหาดผาฝั่งแดง ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อย หน้าผาที่เห็นอยู่นี้นะครับ เกิดจากการกัดเซาะของลมแล้วก็น้ำทะเลมากกว่า 100,000 ปีเลยนะครับทำให้มีลวดลายที่สวยงามขนาดนี้นะครับ หน้าผาแห่งนี้มีความสูงประมาณ 20-30 เมตรนะครับ ตั้งอยู่บนชายหาดที่มีความยาวประมาณ 5 กิโลเมตรด้วยกันนะครับ หน้าผานี้นะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับทำให้มีแสงที่สวยงามตอนพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้านั่นเองนะครับ ที่สำคัญคุณผู้ชมครับ พอมองลงไปที่พื้นทรายโอ้โหทรายที่นี่จะมีความพิเศษครับ ก็คือจะไม่ใช่เป็นหาดทรายสีขาว แต่จะเป็นหาดทรายสีแดงนะครับ ซึ่งเกิดจากการทับถมของดินลูกรังแดงนั่นเองนะครับทำให้ที่นี่เนี่ยมีความ unseen เป็นชายหาดที่ไม่เหมือนใครเลยละครับ ที่สำคัญผู้คนในชุมชนที่อำเภอบางสะพานน้อยได้มีการนำเอาผลิตภัณฑ์ของดีของเด่นที่มีอยู่ มาสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชนนั่นเองนะครับ แต่จะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนั้นช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันครับ แต่ช่วงนี้ขอตัวไปชมบรรยากาศของหาดผาฝั่งแดงที่สวยงามกันก่อนนะครับสวยมาก
45 ปี ปตท.จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จากหาดผาฝั่งแดงนะครับพี่มี่ก็ไปรับบินมาถึงจุดนี้นะครับ
ฮะ
มาถึงสวนเลยนะเพราะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้คุยกับคุณผู้ชมไปแล้วว่าที่นี่เนี่ยจะมีเป็นผลผลิตขึ้นชื่อของประจวบคีรีขันธ์ถึงขั้นเอาไปใส่ไว้ในคำขวัญของประจวบก็คือมะพร้าว
ครับผม ครับ อ่า ใช่ครับ
ฮะ
มะพร้าวสับปะรดเป็นพืช ที่มีชื่อของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่บางสะพานน้อยเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเรามีมะพร้าวเรียกว่าเต็มพื้นที่เลยพอช่วงหลังๆก็เริ่มมียางพาราแล้วก็มีปาล์มน้ำมันเข้ามาแซมนะครับแต่ว่า
มีพืชอื่นเข้ามา
สามตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพืชหลักโดยเฉพาะมะพร้าวนี่อยู่มาอย่างยาวนาน
จุดเด่นของมะพร้าวที่นี่เนี่ยเป็นมะพร้าวพันธุ์อะไรฮะ
ตอนนี้เนี่ยเราจด GI ไว้ในชื่อของทับสแก
ทับสแก
ใช่ครับลักษณะเด่นก็คือลูกโตเนื้อหนาผลดอก
เนื้อนะผลดก
ให้ความมันสูงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเราเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงมะพร้าว
อืม
นะครับก็คือปีหนึ่งเนี่ยประมาณ250ล้านลูกโดยประมาณร้อยพันมะพร้าวไทยก็เลยเอาตรงเนี้ยเอามะพร้าวผลเนี่ยมาแปรรูปไปเป็นน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สกัดเย็น
ครับ โอ
นะครับน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สกัดเย็นแล้วก็ต่อยอดไปเป็นเครื่องสำอางตัวอื่นๆตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเรามีต้นทุนที่ดีก็คือมะพร้าว
้ คือมีการตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา ครับ ครับ
ที่มีคุณภาพสูง
อืม
นะครับอย่างน้อยๆมาตรฐานก็คือ GAP แล้วก็อินทรีย์
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคก็เชื่อมั่นได้
ไปที่ร้านกันเลยดีกว่าไปดูซิว่าผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากมะพร้าวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของที่นี่นะจะมีอะไรบ้างนะอยู่ตรงไหนครับ
ได้ครับ ครับ เดี๋ยวเชิญทางนู้นเลยครับ
เดินตรงนู้นเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวไปเลยดีกว่านะครับ
ไม่ไกลฮะไม่ไกล ครับ
หลังจากที่เราได้รู้จักมะพร้าวทับสแกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับพี่แจงจะได้มาแนะนำว่าที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนร้อยพันมะพร้าวไทยเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับที่เราแปรรูปมา
ค่ะ ที่แปรรูปมาอันดับแรกเลย เราต้องรู้จักแน่ๆเลยก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อะไรฮะ โอ้ยอันนี้นะครับหลายคนก็รักสุขภาพเอาไปกินก็ได้หรือว่าเอาไปเสริมสวยอย่างเงี้ยทำให้ผิวพรรณสวยงาม
ค่ะ ค่ะ ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอก
อันนี้เป็นสินค้าตัวท็อปที่ขายดิบขายดีเลยนะฮะ
ค่ะ
มี อย่างอะไรอีกครับมีหลากหลายเลย
อันนี้มาจากลูกค้านะคะ ที่เขาบอกว่าเขาชอบน้ำมันมะพร้าว
ฮะ
แต่เวลาทาแล้วหน้าร้อนมันเหนอะหนะนิดนึงพี่ก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวจะหาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ให้
ครับ
การเรียกร้องของลูกค้า พี่ก็เลยทำตัวนี้ให้ เป็นบอดี้เจล
บอดี้เจล
อันนี้จะเป็นลักษณะของเกาหลีก็คือซึมเข้าสู่ผิวได้ดี
คุณสมบัติของมันก็คือ
ซึมเข้าสู่ผิวได้ดี ใช้ทดแทนน้ำมันมะพร้าวได้เลย
ครับ
ใช้ทาผิวหน้าและผิวกายได้สบายมาก
กลิ่นหอมด้วย
อีกตัวหนึ่งจะเป็นโลชั่นเหมือนกันค่ะ แต่เป็นโลชั่นเฉพาะผิวกาย อันนี้จะหนึบนิดนึงเพราะว่าป้องกัน ไม่ให้น้ำระเหยออกจากผิวจะ
ให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะใช่เพราะฉะนั้นสาวออฟฟิศเขาบอกวิธีแนะนำเขาลูกค้าแนะนำกลับมานะคะว่าให้ใช้ตัวนี้ก่อนเลยใช้
ครับ
body gel ก่อน1รอบแล้วก็ใช้ตัวนี้1รอบโอ้ผิวเขาสวยมาก
อ่าฮะ โอ้โหเหมือนเป็นการแบบว่าป้องกันเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีตัวนี้บำรุงแต่เราก็มีส่วนหนึ่งที่ช่วยรักษาด้วย
ครับ
นี่ค่ะอันนี้จะเป็นโลชั่นที่ผสมกับฟ้าทะลายโจร
อ๋อ
อันนี้จะเป็น original
ฮะ
นะคะกลิ่นน้ำมันมะพร้าวเลย
แล้วก็ยังมี
ตัวที่ พี่ทำเพื่อรักษาความสะอาดผิวนะคะดูแลผิวก็คือสบู่ด้านหลัง นะคะ
สบู่หลากหลายเลย
สบู่ค่ะจะเป็นสบู่แต่คุณสมบัติของสบู่ก็คือพี่ใช้น้ำมันมะพร้าว
ครับ
ล้วนๆเพราะเราทำเองนะคะจะใช้คุณสมบัติของสมุนไพรเข้ามาเนื้อจะแน่นเนื้อจะแข็งที่สำคัญ
ฮะ ครับ
ไม่ใส่ผงฟอง
โอ้ซึ่งก็มีหลากหลายสูตรเลยนะครับผ่านกะลาหัวไชเท้ามะหาดใช่ไหมเยอะแยะเลยนะครับผลิตภัณฑ์ของเรารวมถึงของกินก็มีนะครับที่เป็นส่วนประกอบเช่นพวกแป้งมะพร้าวม้วน
ใช้ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ตัวแป้งมะพร้าวเนี่ยจริงๆแล้วพี่ใช้ในการทำอาหารหรือทำขนมอบแล้วต่อมาก็เอาไปใส่ในกาแฟแทนคอฟฟี่เมทแล้วพี่ก็มาต่อยอดนะคะเป็นทองม้วนแป้งมะพร้าวเพื่อสุขภาพ
อืม อืม ครับ โอเค การมาเที่ยวชุมชนแบบนี้นะครับแล้วก็ได้มาอุดหนุนสินค้าในชุมชนเนี่ย เหมือนเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะมาที่นี่เนี่ยมะพร้าวเป็นสินค้าหลักเป็นสินค้า GI อยู่แล้วนะครับถ้าเอาไปใช้ประกอบอาหารทั่วๆไปก็จะได้อีกราคาหนึ่งแต่พอนำมาแปรรูปเห็นไหมครับจากลูกละ20 บาทนะฮะเอามาทำเป็นสบู่นี่ก้อนละ95 บาทหรือเอามาทำเป็นน้ำมันสกัดเย็นขวดละ500 กว่าบาทก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้านั่นเองพวกเรานักท่องเที่ยวมาอุดหนุนสินค้าชุมชนเงินเหล่านี้ก็จะเอามาพัฒนาแล้วก็เป็นรายได้ให้กับคนในชุมชนนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับบินก็อยู่ที่บริเวณทะเลแหวกบางสะพานนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจุดเด่นของทะเลแหวกที่นี่ก็คือว่าเมื่อเวลาน้ำลดเนี่ยนะครับก็จะมีสันทรายโผล่ขึ้นมาทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะเดินข้ามสันทรายไปยังเกาะข้างหลังนะครับที่เรียกว่าเกาะหัวพินนั่นเองนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยนะฮะถ้าใครมาในช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศจะดีมากๆเลยฟ้าสวยนะครับแล้วก็น้ำทะเลเนี่ยใสที่สำคัญนะครับบริเวณใกล้กับทะเลแหวกบางสะพานแห่งนี้เราก็จะมีอ่าวอ่าวนึงนะครับชื่อว่าอ่าวบ่อทองหลางที่นั่นก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผู้ประกอบการต่างๆก็จะเอาเก้าอี้ชายหาดรวมถึงร้านอาหารมากมายไว้บริการนักท่องเที่ยวนั่นเองนะครับไหนๆมาถึงที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวบินขออนุญาตข้ามทะเลแหวกเดินไปตามสันทรายเพื่อไปยังเกาะหัวพินที่อยู่ข้างหลังบินนะครับ คุณผู้ชมครับไม่ไกลมากนักจากอ่าวบ่อทองหลางนะครับยังมีวัดสวยริมทะเลที่ตั้งอยู่บนเขาปักธงชัยนะครับไฮไลท์ของที่นี่ก็คือพระพุทธกิติสิริชัยพระพุทธรูปปางสมาธิแบบศิลปะคันธาระนะครับหันพระพักตร์ออกทะเลชาวบ้านมักเรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่ครับชาวบ้านบางสะพานสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ5รอบครับและพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศพระปรางจตุรมุขสูง5ชั้นที่มองเห็นแต่ไกลเลยนะครับเป็นเจดีย์ที่ได้รับพระราชทานชื่อจากในหลวงรัชกาลที่9ครับถือเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นจากพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของมวลชนครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลโดยเฉพาะในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่9ครองราชย์ครบรอบ50ปีบริเวณด้านบนนะครับของเจดีย์ก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามของชายหาดบ้านกรูดและท้องทะเลที่ไกลสุดลูกหูลูกตาอีกด้วยล่ะครับใกล้ๆกับวัดทางสายนะครับยังมีชุมชนท่องเที่ยวบ้านทางสายที่เราก็สามารถไปนอนชิลที่โฮมสเตย์ริมทะเลนะครับร่วมกับทำกิจกรรมพิเศษอย่างเช่นการตักบาตรในตอนเช้าที่ชายหาดนอกจากนั้นนะฮะถ้านักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะไปสัมผัสโลกใต้ท้องทะเลที่ชุมชนแห่งนี้นะครับยังสามารถที่จะจัดโปรแกรมให้กับนักท่องเที่ยวไปดำน้ำที่เกาะทะลุได้อีกด้วยครับหลังจากที่เราได้ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะครับบินจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์แล้วก็จะพาไปรู้จักกับมาสคอตประจำจังหวัดประจวบนะครับจะน่ารักขนาดไหนนั้นห้ามพลาดรับชมนะครับ
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับบินก็มาอยู่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อเขาล้อมหมวกนะครับซึ่งตั้งอยู่ภายในกองบิน 5 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้แหละครับ สำหรับที่นี่นะครับต้องบอกว่าตามตำนานแล้วเนี่ยนะครับเจ้าพ่อเขาล้อมหมวกนั้นเนี่ยนะฮะท่านมีชีวิตอยู่จริงนะครับท่านเป็นชาวจีนผืนแผ่นดินใหญ่ที่เดินทางมาด้วยเรือสำเภานะครับเพื่อมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารณแผ่นดินแห่งนี้นะครับเมื่อท่านได้มาอยู่ณบริเวณแห่งนี้นะครับท่านก็สร้างคุณูปการประกอบคุณงามความดีต่างๆพัฒนาพื้นที่แห่งนี้นะครับจนเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านที่นี่นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อท่านเสียชีวิตไปนะครับด้วยอายุไขที่ 97 ปี ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเคารพศรัทธาท่านเป็นอย่างมากนะครับ จึงทำให้ชาวบ้านนะครับได้มีการสร้างศาลแห่งนี้เพื่อให้เคารพบูชาสำหรับใครที่เป็นสายมูนะครับต้องการที่จะประกอบอาชีพทำมาค้าขายให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับหรือว่าต้องการค้าขายที่ดินก็สามารถที่จะมาบูชามาบนบานศาลกล่าวท่านได้นะครับโดยข้างในเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าจะมีหมวกอยู่รายล้อมเต็มไปหมดเลย ซึ่งหมวกแห่งนี้นะครับจะใช้สำหรับการแก้บนนั่นเองนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับมาที่นี่พลาดไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นอยู่เลยนะครับข้างหลังนี่คือค่างแว่นถิ่นใต้นะครับซึ่งบอกว่าเป็นมาสคอตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยนะครับเป็นสัตว์ที่มีความน่ารักมากถ้าใครมาที่เขาล้อมหมวกแห่งนี้ก็จะได้เห็นน้องๆเนี่ยนั่งอยู่บริเวณที่นี่แหละครับ คุณผู้ชมครับนอกจากที่เราจะมาชมน้องค่างแว่นและก็ไหว้สักการะเจ้าพ่อเขาล้อมหมวกที่ศาลเจ้าพ่อเขาล้อมหมวกแล้วนะครับในวันหยุดยาวนะครับที่มีเวลาหยุดตั้งแต่3วันขึ้นไปที่นี่เขายังมีการจัดกิจกรรมพิชิตยอดเขาล้อมหมวกอีกด้วยล่ะครับนอกจากนั้นนะครับภายในกองบิน5แห่งนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่เปิดบริการให้ประชาชนทั่วไปนะครับสามารถเข้ามาท่องเที่ยวเยี่ยมชมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าวมะนาวที่ต้องบอกว่าได้รับรางวัลแหล่งท่องเที่ยวประเภทชายหาดระดับดีเยี่ยมจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและมาตรฐานชายหาดระดับ5ดาวเลยนะครับจากกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและยังมีพิพิธภัณฑ์อุทยานประวัติศาสตร์กองบิน5กองทัพอากาศนะครับที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์และเชิดชูเกียรติประวัติการต่อสู้ของนักรบกองบินน้อยที่5กับกองทัพญี่ปุ่นที่ยกพลขึ้นบกณอ่าวมะนาวในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ให้เราได้มาศึกษาเรียนรู้อีกด้วยและไม่ไกลจากกองบิน5นะครับยังมีอีกหนึ่งจุดเช็คอินของประจวบที่นักท่องเที่ยวต้องไม่พลาดไปแชะรูปโพสต์ลงโซเชียลจะเป็นที่ไหนนั้นตามบินมาเลยครับ ผู้ชมครับตอนนี้นะครับบินก็มาอยู่ที่จุดแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่นี่คือสะพานสราญวิถีนะครับหรือว่าสะพานสีแดงของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับต้องบอกว่าสะพานแห่งนี้นั้นนะครับเดิมเนี่ยเคยเป็นสะพานปลามาก่อนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะทางจังหวัดก็ยกเลิกที่จะใช้สะพานแห่งนี้เป็นสะพานปลาแล้วนะครับมีการปรับปรุงซ่อมแซมแล้วก็มีการทาสีออกมาอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นสีแดงล้อกับสถานีรถไฟนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนชื่อของสะพานแห่งนี้นะครับสะพานสราญวิถีนั้นนะครับได้มีการขอพระราชทานจากกรมสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับโดยคำว่าสราญวิถีนั้นนะครับก็มีความหมายถึงสะพานแห่งความสุขสำราญนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับยังได้มีการพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ5รอบมาประทับไว้ที่ป้ายชื่อสะพานอีกด้วยล่ะครับนอกจากนี้นะครับในทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะครับถ้าใครมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็จะมีโอกาสได้เดินชมถนนคนเดินที่มีความยาวประมาณสัก500 เมตรเลยนะครับแล้วก็ได้ชมความสวยงามในระหว่างที่ เลือกจับจ่ายใช้สอยนะครับจะได้เห็นทะเลที่สวยสดงดงามแล้วก็ชายหาดยาวควบคู่ขนานไปกับถนนคนเดินเส้นนี้แหละครับ คุณผู้ชมครับในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายให้เราได้มาเที่ยวกันได้ตลอดทั้งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวิชาการอย่างอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากอภายในนะครับก็จะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอที่มีการจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่หลากหลายตามระบบนิเวศของแหล่งน้ำและก็ยังมีอาคารดาราศาสตร์และอวกาศที่ภายในนั้นนะครับเขาจะมีการจัดแสดงนิทรรศการทางด้านดาราศาสตร์อวกาศวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับแล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับชุมชนหัวบ้านที่ถนนสู้ศึกไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมืองแห่งแรกของประจวบพิพิธภัณฑ์บ้านอาจารย์ไก่มาชมภาพประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่2รวมถึงของสะสมในยุคเก่าร้านซวงเฮงนะครับร้านกาแฟเก่าแก่ที่เปิดขายมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งมีเอกลักษณ์อยู่ที่กาแฟคั่วเตาถ่านครับออกมาจากเมืองมากันที่อำเภอ300ยอดก็จะมีหาด300ยอดหาดทรายสวยๆที่มองเห็นวิวเกาะนมสาวแล้วก็ทุ่ง300ยอดพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่นะครับที่โอบอ้อมด้วยเทือกเขา300ยอดเป็นหนึ่งในแหล่งชมทุ่งดอกบัวอันสวยงามบรรยากาศดีแล้วก็เงียบสงบอีกด้วยละครับมาต่อกันที่ปราณบุรีครับเขาก็จะมีศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีศูนย์เรียนรู้ด้านการฟื้นฟูป่าชายเลนจากนากุ้งร้างแห่งแรกของประเทศไทยที่นี่นะครับก็จะมีไฮไลท์ก็คือการให้อาหารก็อดซิลล่าแห่งป่าชายเลนด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าการมาประจวบคีรีขันธ์ของบินในครั้งนี้นะครับโอ้โหสร้าง moment ที่มีความสุขให้กับบินเป็นอย่างมากเลยนะครับถ้าใครนะครับอยากจะเติมเต็ม moment ดีๆแบบนี้นะครับมาเติมความสุขได้นะครับตลอดทั้ง365 วันในประเทศไทยของเรานะครับสุขทันทีที่เที่ยวไทยความสุขทันใจเที่ยวไทยไม่ต้องรอนะครับสำหรับครั้งหน้าบินจะพาคุณผู้ชมไปตามหา moment ดีๆเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ที่ไหนอย่าลืมติดตามชมได้ใน UpdateThailand นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ